โอเค สวัสดีครับ ก็วิดีโอนี้นะครับ เดี๋ยวผมจะ มาสาธิตวิธีการสมัคร โบรกเกอร์นะครับ ไว้สำหรับ run ตัว EA นะครับ เมื่อเราทำการสั่งซื้อ EA เสร็จแล้วนะครับ เราก็ต้องสมัครโบรกเกอร์ นะครับ ซึ่ง ถ้าเกิดใครปัจจุบันเนี่ยครับ ถ้าเกิดใครใช้ตัว Exness นะครับ โบรกเกอร์ Exness นะครับ หรือโบรกเกอร์ FBS นะครับ หรือ FX Choice อยู่นะครับ ถ้าเกิดท่าน run โบรกเกอร์เหล่านี้อยู่นะครับ สามารถใช้ได้เหมือนเดิมนะครับ ไม่ต้องสมัครโบรกเกอร์ใหม่นะครับ ซึ่งจากการที่ผมลองสอบถามผู้ที่ run ตัว EA MFN5 เนี่ยกับโบรกเกอร์เหล่านี้เนี่ย ผลลัพธ์ที่ออกมาเนี่ยไม่ได้แตกต่างกันมากนะครับ สามารถทำกำไรได้ใกล้เคียงกัน นะครับ แต่สำหรับคนที่ยังไม่มีโบรกเกอร์นะครับ วันนี้ผมมาแนะนำโบรกเกอร์หนึ่งนะครับ ชื่อว่าโบรกเกอร์ PepperStone นะครับ ให้เราไปที่หน้า forexnothing.com ก่อนนะครับ ไปที่คู่แล้วก็คู่มือการติดตั้งนะครับ เลือก MFM EA นะครับ แล้วก็วิธีการสมัคร PepperStone Broker นะครับ ก็เหตุผลที่ผมเลือก PepperStone มาแนะนำนะครับ เนื่องจากว่าโบรกเกอร์เนี่ยครับ มีความปลอดภัยค่อนข้างสูงนะครับ เนื่องจากมีระบบฝากเงินนะครับ จะถูกฝากไว้ในบัญชีธนาคารของ National Australia Bank นะครับ ซึ่งเป็นธนาคารขนาดใหญ่ของประเทศออสเตรเลีย นะครับ ค่า spread ที่ต่ำนะครับ ไม่ห่างกันมากนะครับ ซึ่งทำให้สามารถทำกำไรได้มากขึ้นนะครับ รวมถึงช่องทางในการฝากถอนนะครับ ค่อนข้างยืดหยุ่นนะครับ สามารถทำได้หลายช่องทาง นะครับ ค่าธรรมเนียมในการฝากถอนนะครับ ถ้าเกิดเป็นโบรกเกอร์อื่นเนี่ยเราต้องเสียค่าธรรมเนียมนะครับ โดยเฉพาะ FX Choice เนี่ย เราต้องเสียถึง 4% เลยนะครับในการฝากเงินเข้าไปนะครับ แต่ว่า PepperStone เนี่ยค่าธรรมเนียมในการฝากถอนด้วย Visa Mastercard หรือ PayPal เนี่ย ไม่มีค่าธรรมเนียมเลยครับ ค่าธรรมเนียมเป็น0 บาทนะครับ คือเราไม่ต้องเสียตังค์สักบาทนะครับ ในการที่จะเอาเงินฝากเข้าไปแล้วก็ถอนเงินกลับมานะครับ รวมถึงระบบเว็บไซต์นะครับ support ภาษาไทย นะครับ และเวลาที่ Account เรามีปัญหาเนี่ย มีคนไทยคอย support นะครับ เราสามารถที่จะโทรไปที่เบอร์ 02 ของไทยได้เลยนะครับ เดี๋ยวผมอธิบายเดี๋ยวผมอาจจะแสดงให้อีกทีหนึ่งนะครับ แล้วก็ จริงๆมีเยอะกว่านี้นะครับ แต่นี้เป็นเหตุผลหลักๆ ที่ผมเลือกเอามาเขียนรีวิวนะครับ โอเค มาเริ่มกันเลยนะครับ ก็ให้ท่านคลิกเปิดบัญชี PepperStone ตรงไอคอนตรงนี้ครับ ระบบจะลิงก์เข้าไปที่ PepperStone เว็บไซต์นะครับ Thailand นะครับ เป็นภาษาไทยหมดเลยนะครับ เราสามารถเลือกเข้าไปอ่านประวัติของบริษัทนี้ได้นะครับ รางวัลนะครับ กฎเกณฑ์และใบอนุญาตนะครับ รวมถึงติดต่อเรานะครับ ที่ผมบอกว่ามีปัญหาเนี่ยให้มาติดต่อนะครับ ก็คลิกตรงนี้ได้เลย นะครับ ติดต่อเรา จะเป็นเบอร์ 02 ครับ จะเป็นคนไทยรับนะครับ ก็ตั้งแต่ 7 โมงเช้าถึง 1 ทุ่ม นะครับ หรือถ้าเกิดใครอยากจะ speak English นะครับ โทรไปที่ประเทศออสเตรเลียก็ได้นะครับ <laughs> ตามเบอร์นี้เลยครับ โอเคนะครับ กลับมาที่หน้าแรกนะครับ โอเคนะครับ คลิก เปิดบัญชีกับ PepperStone ครับ จากนั้นใส่ชื่อนามสกุลอีเมลและเบอร์โทรศัพท์นะครับ ชื่อนามสกุลอีเมลต้องเป็นภาษาอังกฤษนะครับ ไม่งั้นระบบมันจะไม่ผ่านนะครับ ก็ อันนี้ผมใส่ชื่อมั่วๆไปนะครับ เพราะเนื่องจากว่าผมมี Account ของ PepperStone อยู่แล้วนะครับ อันนี้ผมแค่ทำให้ดูเป็นตัวอย่างนะครับ แล้วก็เบอร์โทรศัพท์ เบอร์โทรศัพท์นี้ต้องใส่ 66 นำหน้านะครับ เบอร์อะไรแล้วนะ ถ้าเกิดของผมเนี่ยเป็น 084 นะครับ 0849802928 นะครับ ให้เปลี่ยนจาก 0 ด้านหน้าเป็น 66 นะครับ โอเค จากนั้นคลิกเพื่อเปิดบัญชีครับ โอเคครับ เขาบอกว่า ให้เราทำการ confirm email address นะครับ เดี๋ยวผมขออนุญาต capture หน้าจอไว้ก่อนนะครับ จะได้เอาไปทำรีวิวให้กับพวกท่านได้นะครับ โอเค มันจะมีอีเมลส่งมานะครับ ตามที่เราได้ register ไว้มาแล้วครับ PepperStone Live Account Confirm Email นะครับ ให้เรา กด Confirm Email ได้เลยครับ โอเคครับ ก็ มาถึงในหน้าของ Contact Detail นะครับ ก็กรอก รายละเอียด Contact Detail เข้าไปนะครับ นี่ผมกรอกมั่วๆนะ Address นะครับ ก็ใส่ไปนะครับ State นะครับ Bangkok อ๋อไม่มีอ่ะกรุงเทพมหานครนะครับ Zip code โอเค Thailand Username ใส่ password นะครับ ใส่ password แล้วก็ confirm your password password จะต้องมี6 character ก็คือหรือมากกว่านะครับ ใส่ไปมากกว่า 6 ตัวครับ 6 ตัวอักษรนะครับ ให้เลือก secret question นะครับคำถาม เอาอะไรดีวะ pet name ไม่เอาดีกว่า favorite color ดีกว่าครับ blue อันนี้ต้อง จดด้วยนะครับ เพราะว่า เวลาที่เรามีปัญหาครับ เรา แชทกับเขาเนี่ยเขาอาจจะถาม เขาอาจจะให้เราตอบคำถามตรงนี้นะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยอย่าลืมนะครับ โอเค เมื่อทุกอย่างเรียบร้อยแล้วนะครับ คลิก Update and Process เลยครับ Update and Process ปึ้ง โอเคครับ มันก็จะเข้าในส่วนของแท็บต่อไปก็คือ Trading Information นะครับ โอเค ตรง Platform Type ให้เราเลือกเป็น MetaTrader 4 นะครับ Account ก็คือ Standard นะครับ Average 1:200 นะครับ ส่วน Base Currency นะครับ ให้เราเลือกเป็น USA ครับ โอเค ประสบการณ์ในการเทรด Forex นะครับ เราอยู่ในขั้นไหนนะครับ ก็เริ่มต้นละกัน beginner นะครับ ตึ๊ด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  อันนี้ไม่ต้องประกอบก็ได้ครับ แล้วเราก็ติ๊กถูกให้หมดเลย นะครับ เดี๋ยวผมขออนุญาต print screen ไว้นะครับ จะได้ไปทำรีวิวให้พวกท่านได้อ่านต่อไปนะครับ โอเค เมื่อทุกอย่างเรียบร้อยแล้ว คลิก Update and Process ครับ โอเคครับ มันก็จะอยู่ในหน้าของ Identity นะครับ ก็คือยืนยันตัวตนนะครับ ซึ่งการยืนยันตัวตนเนี่ยเราสามารถเลือกได้2 option นะครับ ก็คือถ้าเกิดเป็น option แรกเนี่ยก็คือให้เราโหลดอัปโหลด 2 รูปนะครับ ที่เป็นพาสปอร์ตหรือและ driver license ก็คือพาสปอร์ตและใบขับขี่ของเรานะครับ ดูตัวอย่างได้นะครับ เป็นพาสปอร์ตหรือใบขับขี่นะครับ หรือจะเป็น บัตรประชาชน หรือแม้แต่พวก บัตรเครดิตนะครับ พวก bank statement เวลาที่บัตรเครดิตส่งยอดเงินชำระงานเราก็สามารถที่จะสแกน เอกสารเหล่านั้นนะอัปโหลดขึ้นไปได้นะครับ โอเคครับ ก็กดอัปโหลดนะครับ มันก็จะเลือกอัปโหลด Photo ID นะครับ อันนี้ใครจะอัปโหลดเป็นพาสปอร์ต หรือจะอัปโหลดเป็นบัตรประชาชนของเราก็ได้นะครับ ก็ choose file แล้วก็กดอัปโหลดเข้าไปนะครับ ส่วนอัปโหลด ID document เนี่ย ตอนนั้นผมอัปโหลดเป็น bank statement ไปนะครับ ก็คือเป็นใบแจ้งชำระหนี้ของบัตรเครดิตนะครับ ผมก็อัปโหลดไปให้เขา นะครับ เมื่อเราอัปโหลดเสร็จแล้วให้เราคลิก process กด choose file เลือกไฟล์เสร็จกดอัปโหลดนะครับ choose file อัปโหลด เมื่อทุกอย่างเสร็จแล้วให้เราคลิก process นี้เลยครับ คลิก process นะครับ อ๋อ ผมไม่ได้อัปโหลด งั้นผมคลิกฉันจะอัปโหลด ภายหลังแล้วกัน โอเค จะเห็นว่า Register Complete แล้วนะครับ ได้เวลาโอนเงินเข้าไปนะครับ ขออนุญาตนะครับ อาจจะช้านิดนึง พอดีผมต้อง print screen หน้าจอไปด้วยนะครับFund now นะครับ โอนเงินเข้าไป หรือใครจะรอให้account เราเนี่ย verify เอกสารเสร็จแล้วค่อยโอนไปก็ได้ครับ โอเค อันนี้จะเป็นช่องทางในการจะโอนเงินเข้านะครับ จะเห็นว่า เราสามารถทำได้ทั้ง Visa นะครับ Mastercard นะครับ Debit Card ก็ทำได้ หรือจะโอนผ่าน PayPal ซึ่งท่านจะเห็นว่าค่าธรรมเนียมตรงนี้ครับฟรีแล้วค่าธรรมเนียมเนี่ยคือ 0 0% 0% 0% 0%คือพูดง่ายๆคือเราไม่ต้องเสียค่าธรรมเนียมสักบาท นะครับ นี่คือเหตุผลที่ผมแนะนำโบรกเกอร์ตัวนี้นะครับ ในส่วนของ withdraw ล่ะ ถอนเงินออกนะครับ น่าจะถอนไม่ได้เพราะ account ผมยังไม่ถูก activate นะครับ กับ โอเคนะครับ ก็ฝากเงินเข้าไป นะครับ ตามนี้นะครับ Visa Mastercard หรือจะเป็น PayPal ก็ได้ ซึ่งผมใช้ PayPal ในการ ฝากเงินเข้าไปตอนที่ผมเปิด Account นะครับ ขออนุญาตนะครับ พอดีต้อง print screen เก็บไว้ โอเคครับ เรียบร้อยนะครับ ถ้าเกิดมีปัญหาอะไรเราสามารถกด Live Chat กดตรงนี้ได้เลยนะครับ Live Chat คุยกับเขา แต่ว่าต้องคุยเป็นภาษาอังกฤษนะครับ ไม่มีคนไทยรับนะครับ ก็ใส่ชื่อใส่อีเมล อีเมลก็คืออีเมลที่เราสมัครกับ PepperStone นะครับ เบอร์โทรติดต่อกลับนะครับ Account Number จะใส่ก็ได้ไม่ใส่ก็ได้เป็น optional นะครับ หรือถ้าเกิดท่านอยากจะคุยกับคนไทยนะครับ เดี๋ยวผมลองเปลี่ยนเป็นภาษาไทยดู ตึ๊ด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  แชทสด ไม่แน่ใจว่าแชทพอแชทสดพอเปลี่ยนเป็นภาษาไทยแล้วแชทสดนี้จะมีคนไทยรับหรือเปล่านะครับเดี๋ยวต้องลองดูนะครับ ก็ เสร็จแล้วครับวิธีการเปิด Account PepperStone นะครับ ตอนนี้ Account ผมเป็น temp อยู่ก็คือว่ายังไม่ถูก ยืนยันตัวตนนะครับ เป็น temporary อยู่นะครับ แล้วก็ เงินก็ยังไม่ถูกโอนเข้าไปนะครับ โอเคครับ ก็สิ้นสุดการรีวิว การเปิด Account PepperStone เพียงเท่านี้ครับ ขอบคุณครับ ก็เพิ่มเติมนิดนึงนะครับ เมื่อเราสมัคร Account ของ PepperStone เรียบร้อยแล้วนะครับ ส่งเอกสารไปยืนยันเรียบร้อยแล้วเนี่ย เขาจะส่งรายละเอียดของ Account มาให้เรานะครับ ซึ่งประกอบไปด้วย Account Name ชื่อเรานะครับ ประเภท Standard Average นะครับ Account Number รวมถึง Account Password นะครับ ที่จะใช้ล็อกอินเข้า MetaTrader นะครับ รวมถึง MetaTrader 4 Server ที่เราต้องใช้นะครับ เมื่อเราได้เอกสารตัวนี้แล้วนะครับ ให้เราทำการดาวน์โหลดตัว MetaTrader นะครับ ลิงก์นี้ครับ มาที่เครื่องเราก่อนนะครับ ลงมาที่เครื่องเราแล้วเดี๋ยวผมจะสอนวิธีการลงแล้วก็วิธีการเอาขึ้นไปที่วิธีการเอาตัวโปรแกรมเนี่ยครับ ขึ้นไปที่ตัว Virtual Private Server อีกทีหนึ่งนะครับ โอเคครับ ขอบคุณมากครับ